ทำบุญใส่บาตรจ้า อธิษฐานบุญจ้า นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินนัง วะตะเม ทานัง อาสวักขยวหัง โหตุ ข้าพเจ้าขาวดังดอกบัว ยกเหนือหัวตั้งจิตจำนง ตักบาตรพระสงฆ์มุ่งตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้ทันพระศรีอารย์ในอนาคตกาลอันใกล้นี้เถิด <coughs> ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาและอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานกันทั้งหลาย ขอให้มีส่วนได้ในกุศลผลบุญฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด สาธุ บุญที่ข้าพเจ้าทำวันนี้ขอทุกคนร่วมโมทนาสาธุบุญไปด้วยกันจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุข ปรารถนาสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมาดปรารถนา สาธุ ข้าพเจ้าขออุทิศให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ดวงวิญญาณทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทาง อินทร์พรหมยมเทพทั้งหกชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน มารับส่วนบุญรับส่วนกุศลและอนุโมทนาสาธุในส่วนกุศล สาธุ ท่านหลวงปู่มาพอดีจ้ะ อันมื้อนี้เพิ่นเอาผักหวานมา เอ้ย ผักติ้วมาแต่บ้านเนี่ยค่ะ ลูกหลานก็เลยได้เอาผักติ้วมาใส่บาตรนี่ ค่ะ
สาธุ อิจฉิตัง
อิทังเม
ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุจ้า ทำบุญเรียบร้อยแล้วไปกรวดน้ำ สาธุ แม่ธรณีแม่คงคาเป็นทิพยาน บุญกุศลที่ข้าพเจ้าทำวันนี้ ขออุทิศให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว มีบิดามารดาเป็นต้น ขอให้ท่านได้รับผลบุญและร่วมอนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลครั้งนี้ สาธุ บุญสำเร็จแล้วเด้อจ้า